ราชกิจจาประกาศให้ค่าทำศพผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป เช็คหลักเกณฑ์เงื่อนไข เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม.เรื่องการสนับสนุนการสงเคราะห์ในการ จัดงานศพตามประเพณี ผู้สูงอายุที่เสียชีวิตจะได้รับค่าทำศพผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ต้องเข้าหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. อายุเกิน 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 2. สัญชาติไทย 3. ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือยังไม่ได้ลงทะเบียน ให้ผู้อำนวยการเขตหรือนายอำเภอ หรือกำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน หรือนายกเทศมนตรี หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกเมืองพัทยา หรือประธานชุมชน เป็นผู้ออกหนังสือรับรองตามแบบที่อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุกำหนด ค่าทำศพผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป ในประกาศนี้รวมถึงผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ สถานสงเคราะห์ สถานดูแล สถานคุ้มครอง หรือสถานใดๆของรัฐ หรือองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดำเนินการในลักษณะเดียวกัน ซึ่งจัดการประสบตามประเพณีโดยมูลนิธิ สมาคม วัด มัสยิด โบสถ์ การยื่นคำขอเพื่อขอค่าทำศพ ผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป ให้ผู้ที่รับผิดชอบในการจัดการศพตามประเพณีรายนั้น ยื่นคำขอในท้องที่ที่ที่ผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน หรือภูมิลำเนาในขณะถึงแก่ความตาย ในเขตกรุงเทพมหานครให้ยื่นคำขอที่สำนักงานเขต ส่วนจังหวัดอื่นให้ยื่นคำขอที่สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือที่ว่าการอำเภอ หรือสำนักงานเทศบาล หรือที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล หรือศาลาว่าการเมืองพัทยา แบบคำขอรับการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณีให้เป็นไปตามที่อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุกำหนด การยื่นคำขอพร้อมเอกสารที่ใช้ในการยื่น ผู้ยื่นคำขอค่าทำศพผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ต้องยื่นคำขอภายในกำหนด 6 เดือนนับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตร พร้อมเอกสารดังต่อไปนี้ 1. ใบมรณบัตรของผู้สูงอายุ 2. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุ หรือหนังสือรับรองตามข้อ 5 วงเล็บ 3 3. บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นๆที่ออกโดยหน่วยงานของภาครัฐ ที่มีรูปถ่ายและเลขประจำตัวของประชาชน เลขประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำขอกรณีการจัดการศพตามประเพณีโดยมูลนิธิสมาคมวัด มัสยิดโบสถ์ให้แนบหนังสือแสดงการจดทะเบียน หรืออนุญาตให้สร้างจัดตั้ง หรือดำเนินงานมูลนิธิสมาคมวัด มัสยิดโบสถ์ด้วย 4. สมุดบัญชี หรือเลขที่บัญชีธนาคารของผู้ยื่นคำขอ เว้นแต่ประสงค์จะขอรับเงินสดให้ดำเนินการตามระเบียบของทางราชการ 5. หนังสือรับรองเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดการศพตามประเพณี ซึ่งออกโดยบุคคลตามข้อ 5 วงเล็บ 3 หรือหัวหน้าหน่วยงานตามข้อ 5 วรรค 2 สำหรับกรณีผู้สูงอายุในสถานสงเคราะห์ทั้งนี้ผู้ยื่นคำขอและผู้รับรองต้องไม่เป็นบุคคลเดียวกัน แบบหนังสือรับรองให้เป็นไปตามที่อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุกำหนด ทางนี้ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม 2564 ถึงพฤษภาคม 2565 มีผู้ขอรับค่าทำศพผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปจำนวน 93,127 ราย เป็นเงิน 279.38 ล้านบาท ขอบคุณที่มาของข่าวจาก ฐานเศรษฐกิจ ฐานเศรษฐกิจ .com